สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือศรีธนู มาตกปลาครับกับยายเนา นี่ ลุงแป๊ะเอาเหยื่อทิ้ง ยายเนาเก็บ เหยื่อปลา
นาน มาออกไม่รู้ออกก็ไรเลย
เหยื่อปลาข้าวดีเนาะ นี่ ลุงแป๊ะไปตกมาแล้วเสร็จแล้วเหยื่อเนี่ยที่ลุงแป๊ะไปตกมา
เอาประมาณเยอะไอ้หายมวดอ้วง
อู้
ไม่ตัดตายเป็น
<laughs> ได้ตุ๊กแก ปลาตุ๊กแกสี่ตัวเนี่ยลุงแป๊ะสี่ตัว
ไม่
สี่ตัวแล้วก็ปลาลูกเจี๊ยบ โอ้ปลาลูกเจี๊ยบมันปลาซากแหละ โลกี่บาทอะลุงแป๊ะใกล้ปลาลูกเจี๊ยบ
ค่ายกิโลประมาณนั้นไอ้7-8
รอบนี้ป่านนี้ใจดีเลยพี่เดียว
ได้หลายตัวเลย <laughs>
นี่จัดเลยยันหรอครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะกันครับข้างบน นี่ครับที่บอลเอามาก็คือ มีเหยื่อก็คือกุ้งกับปลาหมึกแล้วก็วายครับ ไป ขึ้นไปครับลงไป ได้เยอะเลยวันนี้ ไปครับยายเนารอเลย
ตีจอกเลยนี่เม็ด
ยายเนาทำเบ็ดมาเลย อ่ะโอเค ใส่ปลานกเอ็น ที่ลุงแป๊ะทิ้งแต่เดียว <laughs> ปลามันขาวดี ลองดู
กินกันนะ
ย้อนลงไปเลย ตกที่รูสะพาน ปลามาเต็มหมดแล้วเนาะ
อดจุบจับเลย
ข้างหลังเต็มหมดเลย
ตัวเตาฮิตไปตอด ไม่ติดหรอ
ติดได้
นี่แล้วแต่มันได้ติดอะไรแล้ว
อู้ตุ๊กแก
ปลาเอิ้นมากินเลย
ตุ๊กแกนี่ เดี๋ยวเราได้ตุ๊กแก อู้
ปลาเอิ้นไม่
ตัวใช้ได้ลุย
ปลาเอิ้นมากิน
เหยื่อปลาเนี่ยเตือนชายเมื่อกี้
เหยียบปลา
โอเคอ่ะปด
นี่เลยมันกินอะไรเลยชู้มาเร็ว เต็มโขยลุยนั่นๆกินได้ไหมลูก กินนั่นแหละ
อู้
ว่าง
ลุดเลย โอ้ยเห็นเอาประเดิมเลยตัวเล็ก บอลติดละตัวนึง ปลาทราย บอลโยนออกไปข้างนอกเลย นี่ตัวเล็ก ใหญ่มากเลยเห็นเอา
แต่อย่างนี้
โอ้โหใหญ่มากเลยครับตัวนี้ ตัวเล็กเอาไปก้อนครับหมวยมวย <laughs> นี่ครับบอลโยนไปเลย ออกไปข้างนอกนู่นเลย โอ้
ตายแล้วลูกโอ้
อู้ขี้ตัง
ตัง ตายโยตายแล้ว
อู้ อ้วนลุยขี้ตัง วังวังวัง อู้อย่าเอาได้สองตัวเลย นั่นปลาตัวนั้นมันกินได้เข้าไปดำปีไปนั้นเลย
ไม่รู้มันกินได้
น่าจะกินไวเข้าไปหรือว่าปลาหมึกนั่น
มันติด ถุงติดถุง
อย่าเอาต้นเอาผ้ามาไหม
ไม่ได้เอามาเลย
อุ้ยต้นตั้งก้อนนะ เที่ยว จับได้ไหม วางนะ
อยากตาย
โอ้ไม่ใช่ติดปากติดค้างมัน ติดค้างมัน นิดเดียวเอง
เงียบ
สองตัวเลย
ใหญ่โตปลานุ่ยจ้ะ เด็ดตัวย่อย
สุดยอดเลย เหยื่อปลาอย่าเอาชาย
นี่หมดเลย
ต้นเอาน้ำไหมหนุ่ยเอาน้ำใส่ตั้งไงโอ้
ไม่ใช่ น้ำขี้ดำปีเลย
<laughs> ปลาเลยหนุ่ยเห็นติดแล้วเมื่อกี้
โอ้ก่อนนะ แก้ตุ๊กแก้
มองเห็นไหม
นั่น
อุ้ยตุ๊กแกพื้อปลาเก๋า เก๋าเลยแหละ เอาขึ้นมาอย่าเอาได้ไหม โอ้ตัวยักษ์ด้วย ตัวใหญ่
ปลาเก๋าเลยอุ้ย
ปลาเก๋าปลา <laughs> ยายเนาบอกว่าดึงแรงมากเลยนะ
มาเดี๋ยวมาดึงนี่มันไม่ติดเลย
ป้าเอาน้ำมายายเนาเลยด้วย ดึงแรงมากเลย
เบ็ดใหญ่นม
โอ้ได้พ้นเลยวันนี้
นั่นนั่น
โอ้ โห
แล้วเตี้ย
โอ้ ของบนมันจะติดแล้วเหมือนกันนะสายดูเป้าไม่รู้ น่าจะติดป่าอะไรไม่รู้ ป่าทรายแล้วแหละตัว
เดี๋ยวไปด้วยทีนี้
ป่าทรายป่าทราย
ปลาเก๋าก็เอา ไอ้เบ็ดแบบนี้ที่มันต้องปลาเยอะๆไม่กิน
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ กลืนไปเลย นี่ กลืนมาเลย โอเคครับมันเก็บก่อนนะ ตัวใช้ได้เลย อุ้ยปลาเลยดึงของบนไป เอาขึ้นก่อน
ได้ย้อนเลยหรอบ่
ฮะ
ติดไหม
ติดไหมไม่รู้
ติดได้ย้อนเลยไหมติดอยู่
ติดอยู่ ไม่รู้อ่ะ อู้ ดึงไปเลย
นั่น
เมื่อกี้ไม่รู้อะไรดึง คันเบ็ด บนโยนไว้ไหมล่ะ ไม่ติด นี่ยายเนาก็ตกอยู่ตรงนี้ ยืนตกเลยยายเนา รอดูรอดู ให้มันดึงอีก ดึงคันนี่ไปติดกับเส้าเลยเมื่อกี้
ถ้าปลาเดี๋ยวเจ๊ก็มันมากินแล้วติด
ติดป่าเลยไม่รู้
โอ้โอ้นี่ได้โอ้โอ้โอ้ที่ตั้งแล้วเว้ย
อุ้ยต้นติดได้มา นี่
ที่ตั้ง
ปล่อยครับตัวนี้ใหญ่เกิน
ที่ตั้งแล้ว
อุ้ยอย่าเอาได้ขี้ตังอีกแล้ว นี่
ยุ่งจริงได้
โอ้โห อย่าเอาวันนี้นอกเลยนี่ สี่ตัวละ นี่ครับตู้บันไดมา ตัวเล็กมากเลย เดี๋ยววันปล่อยนะ ป่าปากแนบครับตัวนี้ ปล่อยก่อน นี่ครับ ปล่อย ไป อุ้ยมันดึงดึงดึง อู้
เรียบรัดเรียบรัดนอนด้วยนะ จับตึงไงนั้น
ปลาอะไรอ่ะ อู้ ปลาแนบ
อันนี้ปลาเนบ
ปลาแนบปลาแนบ ดึงแรงมากเลย โอ้โห
ปลานี่ปลารุ่น
อุ้ย โอ้ โหแทงเจ็บด้วยนะ โอเคครับเก็บก่อน ปลาแนบ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย
ยังไงนั่งมันตอดเอาแต่ยังไงนั่งเลย
ยังแต่หนังปลา <laughs> เหนื่อยกินมัด
สุดยอดที่ นี่
ปลาเยอะมากเลยครับดูนั้น
ไม่ติดยังไม่
นี่มารอเยเนาเต็มเลย
ยา
เยอะมากอ่ะ
เม็ดเรือเลยเว้ย
หมดแล้ว
ไหวบอนที่ไหวไหว
โอ้โหเป็ดบอลดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว น่าจะติด
ติดแต่ว่า
ติดแล้วปลาได้ไม่รู้อะ โอ้จุดดำ จุดดำ
เด้ง
อุ้ยอย่าเอาก็ติด
ลุดลุดเบอร์นะ
ลุดเหรอ แล้วอย่าเอาอยู่เพลินเพลิน จุดดำ ตัวใช้ได้เลย นี่
เอาไปดิกู
เก็บก้อนครับ
ตวงลาบน
ป่าได้
พี่ตั้ง
ขี้ตังมาแล้วขี้ตัง โอ้ยเหี้ยเอา ว้าว
เสียใจเสียใจ
ตัวใช้ได้เลย
อย่างเดียว
อุ้ย
เห็นเดี๋ยวนั่นเลย
ให้มันยึดก่อน
กินไม่มันงอ
โอเคให้ยายเนาปลดก่อน โอเคครับยายเนาตกอีกทีนึงกลับบ้านกัน นี่มาดู ยายเนาได้วันนี้ ยายเนาได้ ปลาเก๋าตัวหนึ่งตุ๊กแกตัวหนึ่ง แล้วก็ขี้ตัง3ตัว ขี้ตังทั้ง3ตัววันนี้ นี่ครับของบอล จุดดำตัวหนึ่ง ปลาแนบตัวหนึ่ง ปลาทราย2ตัว โอเคเดี๋ยวยายเนาไปแกงนะให้ยายเนาหมดเลย ยายเนาพอได้แกง
ได้ตรงรามตัว
โอเคนะครับเดินทางกลับบ้านกันเลย นี่ครับที่ได้เอามารวมกัน โอเคครับไปเลย อ่ะยายเนา พบกันไม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย